นี่นี่
มันโอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวฉันลงก่อนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยสามตัวอุ้ยใครนี่ไรเอา
ระวัง เอาเอาสองตัวสามตัวเราก็จับจักเทียสวัสดี
ดี
ค่ะ
นักเรียนทุกคน เนื่องจากเบิงสภาพโรงเรียนนะคะ อยู่ติดกับทงหน้า
ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแรงก็คือเออเป็นเวลาเลิกเรียนของคุณครูแล้วเด้อค่ะ โอ้ยจะใช่เอาสูตรมาเปลี่ยน
จะไม่กับหลัง ถ้ายังไม่ได้ปู
สองตัวบ่
ว้าว ไม่ธรรมดานะคะคนนี้
อ้า เขาบอกอย่าจับปลาสองมือไม่ใช่ปู
อันนี้จับปูสองมือได้เด้อค่ะ
อะไรอ่ะอะไรที่เห็นลงเมื่อกี้ นี่อีกตัวหนึงจ้า
เปียกเลยจ้า
พี่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวเนาะ
เห็นพี่
อุ้ยอันนี้
แล้วก็
อัน
หัวปู
ห้ามสิคุณห้ามสิคุณ
โอ้ยอยู่ตีนพี่เมย์โอ้ตี
อุ้ยสองตัวสองตัว
อ๋อเหรอ
สองตัว เดี๋ยวจะพังกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาช่วยไหม
เร็วเร็ว
เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
มันโอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวฉันลงก่อนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยสามตัวอุ้ยใครนี่ไรเอา
ระวัง เอาเอาสองตัวสามตัวเราก็จับจักเทียโอ้ยทายอยู่
ฉันไม่กล้าจับให้ตัวนึงอ่ะ แต่ฉันไม่กล้าจับอ่ะ
เว้ยตัวใหญ่ไปพุ่น
ไม่คุบมันโลด
ได้อีกแล้วค่ะ
กูเหยียบยังวะ
ปูนั่นแหละ นั่นน่ะน่ะมันคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไป
ป๊าดเรื่อยถึงขันเหยียบอีกระปูนะเรื่อยมาจับดิเรื่อยเหยียบอยู่ใต้ตีนเลยอ่ะ
ไปใส่
เออมันอยู่ใต้ตีนมาก็เอา
โอ้ยอย่าเผาเพิ่นห้าม
นั่นละมันนั่นนะเดี๋ยว
เอ้ยเวน
เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนึงเดี๋ยว
เวนมาจับมันเนี่ยมันอยู่ใต้ตีนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอาตัวนี้ก่อนนะ
อ๋อตัวใหญ่นั่นไปใส่อ่ะ
เอาจังไดอ่ะสู้จับมันจังไดสู้
อุ้ยอุ้ยยังไม่ยังไม่หลายหลายให้นี่หลาย
มันจะดีมือฉัน
เอาบ่หนีบดอกบ่เจ็บดอก
บ้านีพี่บีอุ้ยตัวใหญ่ๆนั่นไปใส่วะ
เย่เอ๊ะเอ๊ะมาเป็นอ้า
วิ่ง
ตีตีแหนม
มาเอาไข่เนี่ยเออเหยียบมันจมดินไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าค่ะเอาตัวนี้ก่อน ได้แล้วค่ะ
พ่อพ่อคุณปูน
สอง
สองตัวนะคะเป็นตัวที่มันแมนไปบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องกี่จับได้ก่อนอีกจับได้ก่อนเซียนอีก
ว้าวว้าวว้าว
หยิบนี่
นี่นี่มองแปลนๆนี่คือเป็นตะมี่แท้
ว้า
นี่อุ้ยนี่เด้นี่เด้อีหละอีหละอีหละปูใหญ่จับมันไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคุบนะคะ นี่
มันแลนเร็วเร็วตัวเนี่ย
อันนี้ อันนี้ตัวผู้ เดี๋ยวจะบอกวิธีเบิ่งตัวผู้ตัวแม่
อ่ามันมีมันมีตะปุอยู่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตามไปทางนี้แล้ว
มันมีแม่มันบ่แว่น
อืม
เห็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
น้องบ่รู้เด้อ
แกะเบิงแกะเบิงว่ามันมีหนอนหยุบหยุบบ่ที่ติ
เขาฮู้แล้ว
เรียนเร็วเนาะ
ต้องคุบเร็วๆแหม
เรียนอยู่แต่ว่าเอื้อยอั่นโอ้ยน้ำเลิกเออทางนี้